สวัสดีค่ะแม่ๆแล้วก็ FC ของลูกไรอัลทุกๆท่านนะคะ เราได้รับข่าวดีที่ลูกไรอัลได้รับ เป็นผู้เข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนจาก Nine Entertainment นะคะ ช่องทางการโหวตให้ลูกไรอัลมี 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ใช้เป็นโทรศัพท์ค่ะ ส่ง SMS นะคะ พิมพ์ M9 ติดกันเลยนะคะ ส่งไปที่ 4689191 ค่ะ ครั้งละ 6 บาทนะคะ แล้วก็คลิกผ่านเว็บไซต์ของ Nine Entertainment เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนสำหรับการโหวตผ่านทางเว็บไซต์นะคะ การสมัครลงทะเบียน แล้วก็การซื้อเหรียญนะคะ เพื่อที่จะ นำเหรียญนั้นไป โหวตให้กับลูกไรอัลนะคะ เริ่มต้นด้วยการกดไปบนลิงก์ที่แม่ๆพ่อๆแล้วก็ FC ของลูกไรอัลได้แชร์ได้โพสต์กันเอาไว้นะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีคุกกี้ขึ้นมาเนี่ยสามารถกดยอมรับหรือกดปิดไปก็ได้ค่ะ แล้วก็กดตรงโหวตขวัญใจมหาชนนะคะ จากนั้นเลื่อนลงไปค่ะ จนกว่าจะเจอ M9 ลูกไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ กดตรงโหวตได้เลยค่ะ แต่เราจะยังโหวตไม่ได้นะคะ ต้องลงทะเบียนก่อนกดโอเคค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ ตรงคำว่าลงทะเบียนค่ะ จากนั้นก็ใส่อีเมลและรหัสผ่านนะคะ ใส่ของแม่ๆนะคะ หรือว่าจะยืมของลูกหลานมาใช้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้มันลอง ใส่พอให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ จากนั้นเนี่ยตรงช่องรหัสผ่านเราสามารถที่จะเลือกใส่ในแบบของเราเองได้ค่ะ ก็ถ้าหากว่าเป็นรหัสของเราเองใส่เองที่เราใส่ของเราประจำประจำก็จะจำได้ง่ายนะคะ หรือใครให้ลูกให้หลานจำไว้นะคะ ก็ใส่ตามนั้นได้เลยค่ะ จะจำได้ง่าย ถ้าเหมือนกัน2อันตัวสีเขียวจะขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ย ตัวอักษรเนี่ยถ้าหากว่าเรามองแล้วไม่ชัดเราสามารถกดเปลี่ยนไปได้จนกว่าเราจะมองแล้วก็ชัดแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ พอใส่เสร็จปุ๊บก็กดตรงสร้างบัญชีผู้ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราสมัครได้สำเร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดโหวตขวัญใจมหาชนได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จนเจอ M9 ลูกไรอัลค่ะ แล้วกดโหวต เราจะเห็นว่าเรายังไม่มีเหรียญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปซื้อค่ะ เราสามารถกดเลื่อนตรงนี้เพื่อเลือกว่าจะเป็นรายวันต้องล็อกอินทุกวันหรือจะเลือกแบบตามใจฉัน วันนี้เลือกแบบตามใจฉันนะคะ ลอง 100 เหรียญค่ะ ราคา 99 บาทกดสั่งซื้อนะคะ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้เลือกเป็นบัตรเครดิตนะคะ เราก็ตรวจดูต่างๆ แล้วก็กด confirm ค่ะ จากนั้นก็ใส่หมายเลขบัตรใส่ชื่อนามสกุลใส่อายุของบัตร แล้วก็ใส่เลขหลังบัตรนะคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะ ก็ไปเอาเลข OTP จากโทรศัพท์นะคะนำมาใส่ค่ะ กดดำเนินการต่อ เราได้แล้วนะคะ 100 เหรียญไปกดโหวตกันเลยค่ะ ขวัญใจมหาชนนะคะ กดเลื่อนลงไปจนเจอ M9 ลูกไรอัลกาจบัณฑิตกดโหวตเลยค่ะ โหวต1ครั้งใช้ 10 เหรียญ เรามี 100 เหรียญคูณ 10 ไปเลยค่ะ เรียบร้อยโหวตได้สำเร็จแล้วนะคะสำหรับการโหวตสามารถทำได้ 24 ชั่วโมงไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ทำได้จนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2567 เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีค่ะ จำง่ายๆก็อีก 1 นาทีเที่ยงคืนนะคะ สามารถโหวตได้ทั้ง2ช่องทางนะคะ ทั้งทางเว็บไซต์ของ Nine Entertainment Award แล้วก็ทางโทรศัพท์ ผ่านการส่งข้อความ SMS พิมพ์ M9 ส่งไปที่หมายเลข 4689191 ความแตกต่างของการโหวตทั้งสองแบบเท่าที่สังเกตเห็นก็คือ ถ้าส่ง SMS เนี่ยจะได้ทีละครั้งนะคะ แต่ถ้าหากว่าโหวตผ่านเว็บไซต์โดยการซื้อเหรียญเนี่ยจะสามารถคูณร้อยได้ในการส่งครั้งเดียวนะคะ นี่คือข้อแตกต่างที่เห็นนะคะ ก็เอาตามกำลังนะคะ เท่าที่ลูกไรอัลได้มีชื่อเสนอเข้าไปเพื่อชิงรางวัลแม่แม่ FC อย่างเราก็ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจไปกับลูกไรอัลแล้วก็ครอบครัว รวมไปถึงทางค่ายต้นสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้สำหรับแม่ๆหลายๆท่านที่อาจจะยังทำไม่เป็นนะคะแล้วก็อยากจะลองทำแล้วก็สำหรับหลายๆท่านที่มีคำถามมานะคะ สามารถรับชมได้ในคลิปนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับลูกไรอัลไปด้วยกันค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ในวันนี้เราก็ดีใจมากๆแล้ว สวัสดีนะคะ
ดีบ้านนี้เมริอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปนะครับทุกๆอย่างในช่องนี้ด้วยนะครับ ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ